สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงเมนูที่มีชื่อว่านาวาฮันจานิว ซึ่งจะมีที่มาจากประเทศไหน มีลักษณะจุดเด่นอย่างไร เรามารับชมกันได้เลยค่ะ แหล่งกำเนิดของนาวาฮันดานิวมาจากเมืองปารีสในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถือว่าเป็นสตูที่นิยมทานกันในฤดูใบไม้ผลิ เนื้อแกะ ถั่วลันเตา และมันฝรั่งที่มีความสดใหม่ ล้วนเป็นผลผลิตที่ได้มาจากฤดูใบไม้ผลิ และชื่อของนาวาฮันดานิวได้รับการตั้งชื่อตามสิ่งที่หลายคนคิดว่าเป็นผักเมืองหนาว นาวาฮัน เป็นภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าหัวผักกาด และยังมีแครอทที่เป็นส่วนผสมสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ทำให้มีความหวานตามธรรมชาติ และทั้งสองอย่างได้ไปผสมผสานกับถั่วเพื่อให้มีความสดชื่นมากยิ่งขึ้น และเนื้อแกะที่ให้รสชาติที่เบากว่าเนื้อวัวมาก ทำให้เหมาะกับเป็นสตูที่กินกันในฤดูใบไม้ผลิค่ะ ส่วนสภาพภูมิศาสตร์ของประเทศฝรั่งเศสนี่คือแมปของประเทศฝรั่งเศสค่ะ ภูมิศาสตร์ส่วนใหญ่ประเทศฝรั่งเศสจะเป็นพื้นที่ราบเทือกเขาที่สำคัญที่สุดคือเทือกเขาเอลป์ และก็จุดที่สูงที่สุดคือยอดเขามงบลอง สูงหนึ่งพัน สูง สี่พันแปดร้อยเจ็ด เมตร และภูมิอากาศ ประเทศฝรั่งเศสมีภูมิประเทศหลายแบบ มีทั้งภูเขาที่ราบสูง ที่ลุ่มแม่น้ำ ชายฝั่งมหาสมุทร และที่ราบตอนกลาง จึงมีภูมิอากาศที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ ซึ่งจะมีสี่ฤดูดังนี้ค่ะ ฤดูใบไม้ผลิ เริ่มขึ้นในเดือนมีนาคมถึงมิถุนายนจะเป็นฤดูที่ให้ความอบอุ่น ฤดูร้อนซึ่งจะเริ่มขึ้นในเดือนมิถุนายนและกันยายน จะมีอากาศร้อนซึ่งเป็นฤดูแห่งวันหยุด ฤดูใบไม้ร่วง เริ่มเป็นประมาณเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม อากาศจะแปรปรวนท้องฟ้ามืดครึ้มลมแรงและฝนตกบ่อย ฤดูหนาวจะเริ่มขึ้นในเดือนธันวาและมีนา มีฝนและหิมะตกเป็นประจำค่ะ และจะมีวันหยุดฤดูหนาว เพื่อให้เกิดการพักผ่อนค่ะ ส่วนสภาพประชากรพฤติกรรมการทานอาหาร หลายคนเข้าใจผิดว่าผู้หญิงฝรั่งเศสควบคุมน้ำหนัก แต่ความจริงคือพวกเขาเลือกทานค่ะ เลยทำให้เกิดอัตราเป็นโรคอ้วนต่ำ อย่างเช่น อาหารฝรั่งเศสจะเน้นคำเล็กแต่หนักไปด้วยไส้เนื้อผักชีสและขนมปัง ชาวฝรั่งเศสจะให้ความสำคัญกับการปรุงอาหารที่บ้านเพื่อเลือกใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น ชาวฝรั่งเศสจะเน้นการกินอาหารโดยที่แบบจะไม่ดูทีวีอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ชาวฝรั่งเศสเนี่ยจะไม่กินเหลือทิ้งเหลือขว้าง จะกินแทบทุกส่วนของสัตว์เลย และชาวฝรั่งเศสชอบออกกำลังกายนอกบ้านโดยการวิ่ง การว่ายน้ำ และชอบการเดินมากกว่าการขับรถเป็นต้นค่ะ
และเราก็จะมาพูดถึงวัฒนธรรมของการทานอาหารของประเทศฝรั่งเศสกันนะคะ ซึ่งประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมการทานอาหารที่ค่อนข้างยุ่งยากและหลายขั้นตอน แต่วันนี้ดิฉันก็จะมาพูดยกตัวอย่างให้แค่สัก สองสาม ข้อนะคะ อย่างเช่นการทานซุปแบบวิธีของฝรั่งเศสคือเราต้องตักซุปออกจากตัวและจิบซุปแบบข้างช้อน ถือว่าเป็นมารยาทในการทานซุป ห้ามใส่น้ำแข็งในแก้วไวน์เด็ดขาด เพราะมันจะทำให้เสียรสชาติและผิดมารยาท แล้วก็ห้ามเอ่ยปากขอเครื่องปรุงเป็นอันขาด ยกเว้นก็แต่ว่าเกลือกับพริกไทย เพราะมันจะเป็นการทำให้เสียมารยาทค่ะ และเรามาพูดถึงภาพรวมของวัตถุดิบที่มีในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการปลูกพืชพันธุ์ต่างๆ แต่ทางฝรั่งเศสจะปลูกจะปลูกได้ดีและนำวัตถุดิบเหล่านี้มาทำอาหารมีหลักๆดังนี้ค่ะ คือองุ่น แอปเปิ้ล แตงโม บลูเบอรี่ มันเทศ มะเขือยาว แตงกวา และพริกหยวก ของพวกนี้จะจัดส่งทั้งต่างประเทศและจำหน่ายภายในประเทศ และประวัติความเป็นมาของ Navarin d'Agneau เมนูนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิยายเรื่อง World at Night ที่ถูกแต่งขึ้นมาในปารีสช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และได้ถูกกล่าวถึงในนิยาย โดย โดยเนื้อเรื่องก็จะประมาณว่า จีนคลูดแคสซัน ตัวเอกของเรื่อง The World at Night เนี่ยได้ให้ภรรยาของเขาปรุงซุป Navarin d'Agneau ที่เป็นสตูนี้ แล้วเธอก็ให้จีนคลูดแคสซันเนี่ยชิม แล้วเขาก็แบบบอกว่าซุปนี้อร่อยมาก แล้วก็ทำให้ซุปเนี้ยกลายเป็นแบบชื่อโด่งดังขึ้นมา เพราะเขาบอกว่าถ้าไม่ชิมก็ไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ลักษณะที่สำคัญของ Navarin d'Agneau คือ สตูที่ผสมผสานเนื้อแกะ ถั่วลันเตา แครอท มันฝรั่ง และผักกาดใหม่ สำหรับสตูฤดูใบไม้ผลิที่มีรสชาติเข้มข้น แต่รสชาติเบากว่ารสชาติเนื้อค่ะ ซึ่งมีส่วนผสมที่แบบเป็นส่วนผสมหลักก็คือลูกแกะไม่มีกระดูก น้ำมันมะกอก เนย หัวหอม แป้ง มัน มะเขือเทศ ไวน์ขาว กระเทียม มันฝรั่ง แครอท หัวผักกาด ถั่วเขียว กานี่ ผักชีฝรั่งสับ และพริกไทย เกลือค่ะ ส่วนวิธีทำคือตัดเนื้อแกะเป็นชิ้นๆ ใส่หัวหอมและกระเทียม และใส่น้ำมันหมูลงไปในหม้อปรุง แล้วก็ใส่ทุกอย่างลงไป แล้วก็ทีนี้ก็โรยด้วยแป้ง ราดด้วยไวน์ขาว แล้วก็ ใส่น้ำลงไปให้ท่วมเนื้อ แล้วก็ใส่กานี่และมะเขือบดลงไป แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย จากนั้นเคี่ยวทุกอย่างปิดฝาตั้งไฟอ่อนเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ในขณะที่ตั้งสตูเนื้อให้ปลอกเปลือกมันฝรั่งผักกาดแครอท แล้วก็นึ่งเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาที และ เอ่อ คั่วถั่วที่มีเปลือกในกระทะ แล้วก็ปิดฝาใส่เกลือ นึ่งหนึ่งช้อนชา แล้วก็นำทุกอย่างไปต้ม แล้วปรุงเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาที เมื่อเนื้อนุ่มสุกเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้ว ให้ใส่ผักที่ปรุงสุกลงไปในหม้อและปรุงต่ออีก สิบห้า นาที แล้วเท่านี้คุณก็จะได้สตูเนื้อแกะที่พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ